โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมจุดพลุนะครับ ที่พี่คลอส PVM เคย จุด เคยลองเล่นมาแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเวอร์ชั่นของมือถือนะครับ ผมจะโชว์ความพิเศษของเวอร์ชันนี้ นะครับ อันดับแรกเข้ามาตรงนี้นี่แหละความพิเศษของมัน เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับโทรศัพท์ผมแหลกเลยนะครับ ของเวอร์ชันคอมมันไม่มีแต่ของเวอร์ชันนี้แหละ เตรียมตัว Holy shit นี่ของผมแหลกมากเลยนะเนี่ย โอ้ย พังยับเยินหมดเลย โอเคก็ต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับเพราะมันแหลกมากๆเลย